ซิมขวดขวดไปเลยก็ซิมซิมขวดไปเลยก็ซิมซิมโลดจัง
เป็นจั่งใด
อิ่มแล้วโอ้ยเป็นจังใดบูมาซิมเมืองแหน่
ตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้องน้องมานะฝีมือน้องมานะคือเก่า
แม่กินมือดูแม่ แซ่บตำสองโคกเลย
เป็นจั่งใด
บ่แซ่บ
เอ้า
เอา
บ่แซ่บบ่เป็นตาบ่อยากแท้บัดนี้
ซิมดูหลายมันบ่แซ่บแล้ว
เปรี้ยวหวานก็แซ่บซั้นตั่ว ครกใหม่แก้ตัว
เฮ็ดแนวกินก็เป็นเนาะ รู้จักเฮ็ดกิน
มักตำบักหุ่งตั่ว
อืม
เฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเอา
อืมนั่นละมันจัง
มันจังฉลาดไปไสมันจังบ่อึดอยู่อึดกิน
เฮ็ดได้ทุกอย่าง แม่น
เสียงฟอดโคกเป็นตาแซ่บคักแท้
ยามเพิ่นยากเพิ่นก็ยาก
ให้แม่ครูซิมแหน่โอ้สีคือเป็นตาแซ่บแท้
โอ้ยนี่ก็ได้ เอาแต่คือกินใส่คือนั้นไว้น่ะ
ตาแซ่บอยู่
ถามนายไก่
คือไว้น่ะ
ไปขี่รถอ้อมบ้านก็ยังว่าเนาะ
น้ำไม่หน่อยเถอะ
อิหยัง
น้ำไม่หน่อย
แม่น
เอาไปตำอีกน้ำอันมัน
ตำอีกก็มันเป็นเปรี้ยวหวาน
ทำไมเนี่ย
มันสิออก
นี่ลา
จือลือ เพราะตำอีมันหลายคนมันสิบ่อิ่มกันหมู่แม่เพิ่นก็กินนำ
เอา
อืม
กินโลด
เอา
ตำมาอีพาตำก็ได้กินโลด
เอาเนี่ยย่างเราไปยายฟอนยายฟอง
อืม พากันกินโลดเอา
เอาก็มาตำนี่ตำมันสิ
เดี๋ยวแม่จะมีอยู่แม่
กินข้าวเช้าก่อนนะ
อีหยังก็เนี่ย
ไปยายฟอง ไม่อยาก
เอา
เขาพูดเป็นยังใช่ไหม
นี่
มันเขา
ที่อยากใส่มือแล้วเขา
พวกไอ้ต่อพวกไอ้ดินไปทอดปลาทูอยู่
ย่านมันเผ็ดมันสิตำกับแต่ข้าวเจ้าอ่ะ
ตำมันไม่ฟอน
เอา พวกข้าวเหนียวอ่ะ
น้ำจิ้มเป็นใช่ปะ
ไปตำใส่กระซ้ำเจ้าโคกกับสากติดกันเด้อมานะ
ใส่กันบ่ลาดบ่ไก่ ลาดกันเลยบ่เนี่ยลาดกันเลยบ่
เป็นยังแม่
เพิ่นบ่ให้เอาโคกกับสากค้ากันดอก
เอาไหน เอา
มันบ่แม่นแนวของผู้เฒ่า
โอ้ยไปอยู่ร้านสวยๆดอกพี่น้องเลยยาก
อ้าวโต๊ะ
มื้อนี้ยาก
แต่โตก็ไม่มีสายด้วย
ฮะ
ตำเอาเองได้ติแม่
ฮะ
ตำเอาโลดเจ้าบ่กินน้ำตาล
เอาเพิ่นตำบ่ใส่น้ำตาลติ
มา ตรา
แม่เลาบ่มักน้ำตาล เบาหวานบ่มักน้ำตาลแต่ว่าแฮ่งเป็นเบาหวานงงคือกัน
โอ้ไม่พอ
สีขาวนี่สีผงชูรสอะ
แม่น
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ซุปนั่นเฮ็ดหยังโอ้ทอด
ยังว่าพากันทอดปลาทูทอดไส้กรอก
อืม
ลุงบ่กินติ แม่จะกินไป
เจ้ากินที่สาราบ้านเต็
ฮะ กินข้าวเจ้าลิ้น บ่มากินพี่
มันแซ่บเลยนะ กินพออยู่ได้ได้ไปกินกาแฟ
เอาเพิ่นใส่นี่บ่
แล้วอยากก็ใส่เอาใส่ใส่ก็ใส่ตัวเจ้าของอยากกินก็ใส่ใส่ก็เอาใส่
ตำมือตรงนี้
ตำมันได้น้อยๆนึง
มันยังไง สุขภาพมันได้ดีอยู่ เพิ่นไปเฮ็ด อ่ะ
กินแบบบ้านๆ เด้อพี่น้อง
บ่ต้องถามดอกพ่อใหญ่หลองนั่นน่ะ
บ่ได้มีช้อนกลางช้อนหยังดอก
มันใส่ฮอร์โมนอยู่
ไผ
เพราะว่านั่น
กินแบบบ้านๆ อยู่แบบบ้านๆ
เพราะว่าแม่จริงเฮ็ดบ่ได้พ่อใหญ่หลองนั่นน่ะ
ใส่อัน
มีตาแซ่บคักแท้น้อมานะน้อย
คือว่าไงว่าใส่ฮอร์โมนเอาปุ๋ยเขียวหดวังเมื่อก่อนน่ะให้มันขึ้นจักหน่อยก่อน
ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ
แป๊บเดียว เขาก็เอาฮอร์โมนใส่มันหัวอยู่ ใส่ฮอร์โมนอยู่
ตำเองแซ่บเอง
เห็นสุรุงยามใดกูก็น้ำลายไหล
นี่แซ่บอยู่
อีตอกวไปก็ซิมมานั่นโอ้นแม่นา
มันน่าอยู่บ้านไหน
อยู่สกลครับ
สกล
ภูพาน
ว่าเป็นตาแซ่บคักแท้ ซวยเอาซวยเอา
ตอนมาอั่น ลงมาภูพานเนาะ สอนของปลา แต่ว่าหังเป็นตาย้าน
หัดล้ำกับมัน
เอาดูก่อนนั่นก่อนแจ้งเกิดเพิ่น น้ำเพื่อนสกลน่ะแหมเที่ยวเมืองสกลน่ะแหมผู้ไกล
อันจำแม่นะ
ละจังว่าเปิดผ้าม่านกั้งแจ้งสว่างทั้งสากล โอ้ย เมื่อย
บ่อันเฮ้อเดี๋ยวไปยังไปใส่เงื้อ
พอลุงไก่คือมวน
คือบ่ได้ลูกคอดูเด้อ
บ่ได้
เอา เอ๊ะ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 เอ้ยไปสุดตัวเนาะ
เอาให้ลูกก้อยเบิ่งแหน่
เอื้อนเอื้อนเฮ็ดลูกคอแหม
ไผ
เฮ็ดจั่งใดเกาะ
คือเขาก็จะขันเขาว่าได้เปลี่ยนเขาก็จะเพิ่มต่อช่วงไปเนาะเขาก็ร้องว่าเออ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 เขาก็เอื้อนไปซะก่อนเออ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 เนี่ยนะ เออคือเขาจังบางเขาลงแล้วก็ร้องว่าเออเออเออนี่เขาก็ร้องบางซะก่อน
มันบ่ได้นี่แหล้ว
วะ
เอาลองเบิ่งดู
บ่ใส่น้ำตาล
เอา
สิเว้านำก้น
เอามาดู
ลาจังว่าเปิดผากังแจ้งสว่างเมืองสากล เออ
นั่น เห็นปะ ไอ้มานาแกก็ยัง
พอดีดอกไก่ไปพอดี
หยุดอยู่หน่อยนึงเด้อยู่วักหน่อยนึงเด้ก็จังเอื้อนจังเอ้ยตอนนะ
และจังว่าเปิดผ้าม่านกั้งแจ้งสว่างเมืองสากล
เอา
เออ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 
นั่นละถูกต้องแล้ว เออควายเฮ็ดไปตัวเนาะ พยายามเอามันได้ดวงไก่
และกินตำบักหุ่งเนาะตนโตนคือบ่แซ่บแท้น้อนี่
เอาเสียดี
คือบ่แซ่บแท้น้อ นี่
เจ้าของไปฮอดปานนั้นน่ะเอาให้มันได้ตัวเนาะ
โอ้ยบ่พริกก็บ่เห็น
เบาหวาน
อีเมียแล้วตำบ่ใส่บักพริกบ่ใส่
เบา
ใส่
น้ำตาล
หวาน
สามหน่วยเลยล่ะสู
ไม่กิน
ใส่สามหน่วยเลยย่างมันเผ็ด
ไอ้พาดิพาเอ้ย
เฮ็ดแนวกิน
อีกประมาณ
กินโลดพวกกินกินไปเรื่อยๆได้แมงวันนำแน่ในน้ำกรีม
เพิ่นได้ คุณแม่เพิ่นดีใจเด้เพิ่นได้กินข้าวกับลูกชายเพิ่น มานะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แม่
นอนเบิ่งซุคืน
แม่เพิ่นเบิ่งสุขึ้นบ่
เบิ่งซุคลิปติแม่
มันสุกิบ
เบิ่งสุคลิปเบิ่งซุมื้อ
โคกใดก็น้ำลายแตกน้ำโคกนั่น
กินได้
น้ำลายค่ะ
คันกินได้ให้ฟ้าวกินนั่นล่ะ แต่มันอายุปานนี้แล้ว มันถืกความผู้เฒ่าเพิ่นว่า
บ่ได้ จับจับ
บ่แซ่บเลยเด้อ อีหลี ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าตะกี้น่ะ เพิ่นน่ะ ฟ้าวกินเด้อล่ะ ฟ้าวกิน สูฟ้าวกินเด้อ มันถืกความเพิ่นเบิดเด้อปานใดอะ ถืกเบิดอีหลี ยอมรับเลย
บัดนี้เฒ่ามาแล้วอยากปานใดก็กินบ่ได้ติ ยำบ่ได้
มันสิบ่ชวนให้กินเลย
มันบ่อยากเลย
อันนี้ยังกิน
ไผว่า
เดียว
กินหยังน่ะ กินพอแล้วได้ตะกี้นี่ โอ้
ม่วนใส่ม่วนใส่เนาะ
แม่น ม่วนใส่
นี่แหละยังบอกมานาบ่มักกินข้าว บอกว่าให้กินหลายๆ ได้บังคับกินข้าวซุมื้อ
ไปซื้อนมเมื่อคืน
บ่อ้วน
คนสิบ่อ้วนกินได้ก็บ่อ้วน
คนสิอ้วน คำเดียวก็อ้วน
แม่น จังฉันน่ะกินดูบ่ได้เด้ กินแน่ก็อ้วน
เนี่ยหนัง
อีหยังก็คือบ่หม่อมตำบักหุ่งไทบ้าน
น้องเอิญกับน้องเหนือกับอันพี่ตัวอยู่ในครัวพี่น้อง อันนี้ก็รับชมน้องมานะไปก่อน กินมีแต่แซ่บคักหลายพุ่น กับคุณแม่
กินได้ก็บ่อ้วน
กับคุณป้า
<laughs> กินได้ก็บ่อ้วน
เหนียว
ว่ากัน คือว่านี่ว่ากันตั้งกันนั่น
คือว่าจะบ่ได้มาบ้านพุ่นแล้วเนาะ
ไม่ใช่ไหม ตั้งแขนเขาบอกให้แม่
ตั้งใจว่าสิมา แต่ว่างานก็ยกเลิกก็เลื่อนมาอีก เฮาตั้งใจไว้แล้วสิได้มา ได้มาอีหลี ได้มาเฮ็ดบุญอีหลี มาฮอดจอดถึงเพิ่นอยากให้มาเฮ็ดบุญ
เพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญเนาะ
พอดีมาสู่บุญ
เพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญเนาะ
บุญแท้ๆ
ตอนแรกว่าให้ป้าโทรมาให้ป้ากับแม่เฮ็ดให้ บัดนี้
จุดมาทองให้กันอีก
อันนี้วันที่ 26 เฮ็ดใหม่เด้อพี่น้อง วันที่ 26 เป็นบุญบั้งไฟบ้านไก่ ไก่ก็สิเฮ็ดโรงทานอันอีกคือเก่า น้ำส้มเกล็ดหิมะคือเก่าพี่น้อง ที่พี่น้องหลายๆ คนที่กำลังโอนมา ทยอยโอนมาก็มีเด้อครับตอนนี้ แต่ว่าไก่เฮ็ดผ่านไปแล้ว ไก่ก็สิเก็บเงินส่วนที่พี่น้องร่วมทำบุญมานำก็สิเก็บไว้ถ้าไปใส่ตอนบุญบั้งไฟอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันที่ 26 ไก่บ่ว่างดอก วันที่ 26 ก็สิให้แม่กับป้าเฮ็ดให้คือเก่า เพราะว่าวันที่ 26 ทำการแสดงอยู่อำเภอ อำเภอหยังวะ ไก่จำบ่ได้ แต่ว่าจำได้อยู่จังหวัดโคราชนะครับ อยู่นครราชสีมา วันที่ 26 ครับ บ่ว่าง บ่ได้มานะครับ
โคราชเพิ่นก็ต้องมาบุญบั้งไฟ
มาเบิ่งบุญบั้งไฟนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มา มา
บุญบั้งไฟบ้านไก่วันที่เท่าใด 26
วันที่ 27
26 27 แม่นบ่
27 26 แห่
26 แห่ 27 จุดแม่นบ่
แม่น
ไปเขาทั้งพุ่น
เอาละ เขาทั้งไหนบ่
ไหนไก่เขาอูขึ้นเนี่ยเพียง
ฮะ กินมันนะ
อูน่ะพาดนั่น
หลอดไปโลด
27 28 นี่จุดบั้งไฟ จุดสองมื้อ จุดสองมื้อ
เอากิน
วันที่ 26
ไอ้ต่อเฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดบ้านแล้ว
เอากินเปิดเตา
เอากิน โอ้ ตำกินผู้เดียวอีหลีว่าบักฮุ่ง
เอา
เดี๋ยว
มาแม่
นี่วันอย่ามา
พริกบ่ใส่น้ำตาล ไปละพี่ต่อมา
อย่ามา อย่ามา
กินนำกันหลายๆ คนก็แซ่บ
เข้าละ มาโลด
เอาไปน่ะ กองเข้าอีกอะ มีแต่ข้าวเจ้าอะ
ถอดหมวกแน่ กินข้าวก็เลย
จะไปรับกินรับข้าว
แม่ถ้วยอะ
ผู้ใดกินข้าวปุ้นเอาถ้วยจานบ่
กินข้าวเจ้าอ่ะ ข้าวเจ้าอยู่
ข้าวเจ้าก็มีเด้ เนี่ยข้าวเหนียว
พี่กินตำบักหุ่งผู้เดียวอยู่บ่พี่
มา
เหนือยังบ่ทันได้ตื่นอยู่พี่น้อง น้องเหนือบ่ทันได้ตื่น
เอาอันนี้ไป
บ่ได้ตื่นอีดี
ผู้ใดกินข้าวปุ้นก็มีนะ ข้าวปุ้นน้ำยานั่น มาน่าเอามานั่น
ไปเอา
ซื้อมาจากรถตรงเตง พี่น้องฮู้จักรถตรงเตงบ่ อยู่บ้านเอิ้นรถตรงเตงเด้อพี่น้อง
พ่วงดี รถพ่วงดี
พ่วงรถ
อยู่บ้าน อยู่บ้านเอิ้นหยัง
รถพุ่มพวง
พุ่มพวง เหนือเอิ้นหยัง ภาคเหนือเอิ้นหยัง รถกับข้าวที่เขามาขายอ่ะ
เนี่ยรถอย่างเงี้ย
เรียกอะไร ตรงเตง พุ่มพวง
อันนี้ตุ้งเตง
อยู่บ้านครูเอิ้นรถตรงเตง นี่ต่อมาแล้วพี่น้อง โซยเขาแล้ว โซยเขา เอาบัดนี้ก็สิกินข้าวกินน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ